ผมดีใจมากคือผมเป็นนักจัดรายการวิทยุนะครับแต่ว่า น้องดูน่าจะเรียกน้องแต่ว่าเขาเป็นรุ่นพี่ในเรื่องของชั่วโมงการทำงานผม คุณปริญญารอบรู้ครับโอ้โห มาคู่กัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เสียงก็ต่างกันแล้วพี่เสียงก็ต่างกันแล้วเห็นไหมอันนี้ไอเราก็จะจัดแต่วิทยุใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่ากลางแจ้งเนี้ยต้องแบบพี่เลย
ไม่รู้เขาสร้างมาแบบนี้หรือเปล่าไม่ทราบ เนาะ
ครับ
วันนี้อิ่มจนจุกนั่นคือความสุขจากเสียงเพลงที่พี่น้องแฟนเพลงได้ รับมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้
ครับ
ถ้าจะบอกว่า
ยังมี บทเพลงไพเราะมากผมบอกได้เลย
สุดยอด
พี่เป้านำเพลงของครูทูลดวงใจมาร้องเราจะได้ฟังไพเราะมาก
โอ้โหและโดยเฉพาะศิลปินที่จะมานี่นะอาจจะไม่ใช่คนแรกที่ขึ้นมา
ครับ
แต่ศิลปินที่จะมาสืบสานที่บอกว่าเป็นงานเพลงที่เคยร้องไว้สร้างความประทับใจศิลปินคนนั้นก็ไม่ธรรมดาด้วย
ครับ
เอาละครับถ้าจะบอกว่านี่คือเส้นทางของเสียงเพลงที่จะเป็นทางตรงเข้าสู่โค้งสุดท้าย
ครับ
เราก็จะให้ท่านมีความสุขกับ3ศิลปินที่เดินทางมาจาก3ที่
ครับ
เราจะเริ่มจากคนแรกเลยศิลปินเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีครับชื่อนี้ดาวนี้สายัณห์เขาย้อยมาพร้อมกับบทเพลงหยาดน้ำค้างหยดน้ำตาเชิญครับ
ชอบมากเพลงนี้
น้ำค้างลวงหยดลดพรมใบหญ้า มันคล้ายน้ำตา น้ำตาของคนผิดหวัง คอยมานานเสียจัง ยังต้องกลับมาผิดหวัง โทษทั้งหัวใจของคน ทั้งที่มาก่อนว่าวนกันมัน จนสายสัมพันธ์ต้องเราเปลี่ยนผล แล้วพอเพชรทองวิ่งชน ความโลภก็โกลาหล หน้ามนเข้ามาเปลี่ยนใจ เขาไม่รู้จัก ว่าคนพลาดรัก มันช้ำแค่ไหน เขาอกไม่หัก แต่หักอกผู้คนเรื่อยไป แล้วเมื่อไร จะรู้พิษสงของมัน น น้ำค้างลวงหยดลดพรมไปยา มันคล้ายน้ำตา น้ำตาของคน อย่างฉัน เห็น ยามเขาจูจีกัน ใจแทบสิ้นลมอาสัน ต้องหันหน้าเบือนหลบหนี ขอบคุณครับหัวใจ ร่วมรำลึกพี่เป้า9 ปี ทีมงานอาจารย์นักดนตรีของพี่ปัญญาอาจารย์ปริญญายอมรู้ พี่เกศสองแควและทุกท่านครับที่ร่วมงาน ร่วมรำลึกครับขอให้โชคดีทุกท่านตลอดปีตลอดกาลครับ น้ำค้างลวงหยดลดพรมใบ มันคล้ายน้ำตา น้ำตาของคนอย่างฉัน เห็น ยามเขาจูจีกัน ใจแทบสิ้นลมอาสัน ต้องหันหน้าเบือน หลบหนี
หยาดน้ำค้างหยดน้ำตาสายัณห์เขาย้อย
สุขเสียงตบมือ
โอ้มีความสุขจังเลยอ่ะ
เนาะ
แล้วเราอยากร้องเพลงนี้ได้มากเลยอ่ะ
ขอให้มีความสุขทุกท่าน
แต่เสียงเราไม่ถึง เฮ้ยเราชอบ
ครับพี่เคครับ
อ่ะเราจะต่อด้วยโอ้เพลงนี้ไม่ค่อยมีใครมาร้องนะ
ใช่แล้วมันเป็นเพลงเอกลักษณ์หนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะ
ถูกต้อง
กับผลงานเพลงนี้ครับอดีตรักสาวเดิมบางครับ
ครับบ้านพี่เป้านะครับเดิมบางครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณท่านอาจารย์นักดนตรีของพี่เป้าสยาพระเจ้าเดินตลอดกาล ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ ปางก่อนทุ่งนี้เคยมีอดีต ความหลังยังจำฝังจิต อดีตแห่งทุ่งเดิมบาง ใครเคยสัญญา เมื่อยามสายันลางลาง ใครเคยกอดแนบชิดบางกระซิบสัมพันธ์ที่นี้พี่ไล ปางเศร้า พรุ่งนี้กลับมาแปลเปลี่ยน สายน้ำยังคงไหลเวียน จะเปลี่ยนไปแล้วหรือไร คนเค กัน กลับมาทิ้งกันไปไกล คนเคยรักดังดวงใจ บัดนี้คนดีไม่มีวีแวว อย่าให้พี่ต้องเสียน้ำตา อย่าทรมานหัวใจพี่จะขาดแล้ว กลับ มาเป็นคนดีสีแก้ว กลับมาเพลิดแล้ว เป็นแก้วในดวงใจน้อง ปางโศก ทุ่งนี้เคยช้ำอดีต ยินเสียงเลไลร้องหวีด ดังเมฆกีกลางลำคอ เดิมบางเล่าลา แหลกแล้วหัวใจแห้งฟอ อกเอ๋ยให้พี่เฝ้ารอรอช้ำชีวีอยู่ที่เดิมบาง ขอบคุณหัวใจครับขอโชคดีทุกท่านครับ ขอบคุณครับ ครับขอถูกรางวัลนะครับ ครับขอบคุณมากครับ แสดงว่าชอบใจคนเดิมบางคนเดิมบาง ครับ ปางโศก ทุ่งนี้เคยช้ำอดีต ยินเสียงเลไลร้องหวีด ดังเมฆกีกลางลำคอ เดิมบางล้าลาน แหลกแล้วหัวใจแห้งฟอ อกเอ๋ยให้พี่เฝ้ารอรอช้ำชีวิตอยู่ที่เดิมบาง
เพลงนี้ได้ใจคนสุพรรณบุรีไปไม่ใช่น้อย สังเกตจากรางวัล
ขอบคุณครับ
อดีตรักเดิมบาง
ขอบคุณท่าน
โดยคนเขาย้อยเพชรบุรีร้องให้ฟังกัน
สอบอกว่าให้มาทุกปีครับโอเคมาทุกปี
จ้า โอ้ยขอบคุณ
พี่ปริญญาด้วยครับกับท่านดรด้วยครับสุครับ
ครับผม
ขอ ต่อด้วยบทเพลงของศิลปินอีกครับ
ดิกตาจะมีศิลปินรออยู่ครับ
ขอโชคดีทุกท่านครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่
ขอบคุณครับสายัณห์เขาย้อย
โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ
วันนี้มีหลายที่ขึ้นต้นด้วยสายัณห์แต่ว่ามาคนละสถานที่